の仕方。
เอาดูอันนี้คือโค้ชจะทำให้ดูนะครับว่าวันนี้เราเลี้ยงยังไง
私の目をよく見ててください。
เอาดูที่โค้ชนะว่าสายตาของโค้ชอยู่ที่ไหน
私の目を見る、目を。
เอาดูตาแกนะดูที่สายตาแกนะ
皆さんはいつもボール見ない。
เกือบทุกคนเลยเลี้ยงบอลอย่างนี้
ボールしか見てないです。
เรามองแค่เนี้ยเราแค่ก้มหน้าก้มตามองบอลอย่างเดียวเนี่ย วันเนี้ย เด็กๆเกือบทุกคนเลยทำอย่างนี้
フットボールで大切なことは、もっと周りをよく見るっていうことがとても大切になります。
ฟุตบอลเนี่ยมันไม่ได้เล่นแค่พื้นที่แค่นี้นะเพราะฉะนั้นสนามฟุตบอลจริงมันกว้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมองก้มหน้ามองแค่นี้ไม่ได้นะครับ
じゃあ元ナショナルチームのキスに
เพราะฉะนั้น พี่สุนะครับเป็นอดีตทีมชาติพี่สุเลี้ยงมาหา
ドリブルの方法。
เลี้ยงหาทางมานะครับดูพี่สุเลี้ยงมาเนี่ย
キスの目を見てください。
ดูตาของพี่สุเนี่ยดูสายตาของพี่สุเนี่ย
キスの目を。
อีกทีพี่สุ
いつも私を見てドリブルしています。
ดูนะ เห็นไหมว่าพี่สุโค้ชสุเลี้ยงเนี่ยโค้ชสุเลี้ยงเนี่ยสายตาโค้ชสุมองมาที่ไหน
はい、私を見てます。
มองที่ไหน ไม่ได้มองแค่ขาตัวเองถูกป่ะ
どっちが正しいと思いますか？
อันไหน
OK な。
เข้าใจนะเพราะฉะนั้นอย่าก้มหน้าเล่นบอลอย่างเดียวนะลูก
ちゃんと周りを見るんだよ。
จำไว้สนามฟุตบอลมันกว้างมากเพราะฉะนั้น
同じドリブルでも周りを見な
มองให้ทั่วมองให้กว้างนะครับ
がら、
มองไว้ทั่วเลยมองไว้ทั่วเลย
ここでフェイク入れたり。
เราสามารถหลอกโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมองบอลก็ได้นะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราคุ้นเคยกับลูกฟุตบอลเนี่ย
見ながら左に行く。
เราจะไปซ้ายหรือเราจะไปขวานะครับ จำไว้นะสิ่งที่อยากจะฝาก ทุกสถานีเลยนะมันเกี่ยวข้องกันหมด
あとパスのトレーニングもありました。
แล้วก็มีสถานีใครเล่นสถานีส่งบอลแล้วบ้างรับส่งบอลตรงนู้นแล้วบ้างตรงนู้นใครเล่นแล้วบ้าง
これ一つポイントです。
อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากคือ
みんなのキック見てると、
ทั้งเหมือนกันทั้งคนที่ยิงด้วย
私の右足、左足よく見てください。
เอาดูเท้าซ้ายกับเท้าขวาของโค้ชนะ
みんなのキックの仕方。
ดูทุกพวกเราทุกคนวันนี้เรายิงเราเตะยังไงเนี่ยดูโค้ชนะว่าโค้ชจะทำให้เราดูว่าเราเตะยังไงวันนี้
ゆっくりやるからよーく見てね。
เอาดูนะ ดูนะดูนะ
キスのキック見てください。
ทีนี้ดูการรับส่งของพี่สุ โค้ชสุ
今日のみんなのキックの仕方。
อันนี้คือพวกเราเตะ แล้วดูโค้ชสุเตะ
はい、キス見てください。
どっちがかっこいいですか？
อะไรเท่กว่ากัน ถูกต้อง
ใช่ เข้าใจไหม
เข้าใจไหม เห็นไหมเห็นเขาสูบไหม
なので極力足全部を使ってボールを蹴るんではなくて、膝から下、
เราไม่จำเป็นต้องใช้ขาเหวี่ยงจากข้างหลังมาขนาดนี้นะลูกมันไม่ใช่กอล์ฟ
膝から下でボールを蹴る。
เพราะฉะนั้นเราใช้แค่ ส่วนของขาเนี่ยดูโค้ชสูตรเนี่ย เห็นป่ะไม่เห็นต้องใช้เหวี่ยงทั้งขาเลยบอลก็ไปแรงได้ถูกไหมครับไม่ต้องง้างอะไรเลยนะกระแทก
เข้าใจไหม
เข้าใจนะครับ อย่าลืมนะไปฝึกที่บ้านนะ
エアボール、ヘディングのトレーニング。
อีกอย่างหนึ่ง ใครซ้อมลูกโมงแล้วบ้างใครซ้อมลูกโมงแล้วบ้าง
みんなのトレーニング見てると、
อันนี้คือพวกเราโมงวันนี้พวกเราโมงอย่างเงี้ย วันนี้พวกเราโมงอย่างเงี้ย
จริงๆ
จริงๆ เนี่ยวันนี้พวกเราโมงอย่างเงี้ย ใครโมงแบบนี้บ้างยกมือขึ้นวันนี้ใครโมงบ้างยอมรับมาสารภาพมาใครโมงบ้างแบบนี้บ้าง
みんなのトレーニング。はい、ヘディングはちょっと難しいです。
ลูกหัวเนี่ยมันจะยากกว่าลูกใช้เท้านะครับ เรายังมีกลัวบอลบ้างเข้าใจมันเป็นเรื่องปกติเรายังกลัวบอลที่จะมากระแทกที่หัว เพราะฉะนั้น ซ้อมเองได้เราสามารถซ้อมเองได้ดูนะ เนี่ย เห็นป่ะโยนแล้วก็ซ้อมเองได้ อีกสิ่งสำคัญของลูกโมงคือ เราไม่ใช่แค่โมงบอลเสร็จแล้วหลับตาก้มหน้าหลบบอลนะ ดูนะ อยากส่งบอลไปตรงไหนเราต้องมองบอลไปตรงนั้นนะลูกเหมือนกับการใช้เท้าเลย โค้ชอยากมองไปตรงไหน หลับตาไหม เห็นป่ะ จำไว้เลยนะ โมงบอลเนี่ยอย่าใช้กระหม่อมโมงมันจะปวดหัวนะให้ใช้หน้าผากนะให้เป็นจุดเดิมตลอดเห็นป่ะ เนี่ยคือจุดนี้นะครับ นะ จุดนี้หน้าผากเนี่ยอย่าใช้บนหัวโมงที่อยู่ที่สุด เห็นป่ะ พอใช้หน้าผากโมงมันจะแรงไหม เห็นป่ะ แต่ว่าพอดูพวกเราทุกคน พอดูนะพวกเราโมงวันนี้ เราโมงแบบเนี้ย ไม่ได้นะ กลับไปฝึกนะครับ ทีนี้ ฟุตบอลไม่ได้ใช้แค่ หัวกับ ขานะมันได้อีกหลายที่นะดูโยนไปเลย นี่ก็ใช้ได้นะ หัวไหล่ก็ใช้ได้นะ ไม่แฮนนะไม่บอลไม่ได้โดนแขนนะ ใช้หน้าอกก็ได้นะ ได้หมดเลยหน้าขาก็ได้ นะครับ อย่าใช้แค่ขาอย่าใช้แค่เท้าอย่างเดียวนะครับ ใช้ได้ทุกส่วนเลยเห็นป่ะ หลากหลายไหม เห็นป่ะฟุตบอลไม่ได้แค่กับพื้นนะ เข้าใจไหมครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่ โค้ชธามะไม่มองโค้ชสุเนี่ย บอลไม่มีทางไปถึงโค้ชสุเลย เพราะฉะนั้นจำไว้ มองให้กว้างๆเวลาเล่นบอลมองตลอดนะครับ เข้าใจนะครับ อาริกาโตดิอาริกาโตดิ ฝ่ายพิธีการมีอะไรต่อไหมครับ